โอเค
เด็กๆทำอะไรกันครับ
ทำเต็นท์
เอเธอร์ทำอะไรลูก
ปุรีตอกเลยดี พี่ขอพ่ออันหนึ่ง
กินก้อย
หนูก้อยมันก็ปิ้วเหรอ
ลงไหมครับ
ก็ดูสิครับ
โอ้โหนิ้วหายแล้วเว้ยเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้ ใส่เท้าจับมือ
อ่ะ อึบ
ไม่ตกเท้าเลย
อึบ ลงไหมคะ
หนูพยายามไม่ได้เยอะแม่
อุ้ย เนาะโปลีครับมาช่วยน้องหน่อยครับ โอ้ <laughs> ชอบไหมคะที่นี่
ค่ะ
ชอบ
ถอยหลังไปต้องรีบถอยหลังไป
พ่อเสียบรูยังอ่ะ
ฮะ
โลลืม
รีบถอยหลังไปหลกแล้วก็มาแย่รูเลย
เอาพ่อมา
แย่รูนี้
น้องลีเสียบครับ
น้องรีเสียให้น้องรีเสียบก่อนน้องพีพี
แต่มันจะเสียบยังไงเล่า
อ้าว เอาก็ให้มันพอดีดิไปจัดตรงเธอเลี้ยวซ้ายหน่อยค่ะเลี้ยวซ้ายหน่อย
มาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยขวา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 
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ขวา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 อีกขวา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 อีกค่ะอีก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 
โอเค
อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคน้องลีหยอดมา
อ่ะโปลีเสียบลูก เดี๋ยวเธอคอยช่วยพี่โปลีดันนะคะ
มาอีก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 
อีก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 พอบอก
อีกพอพอพอ
จอดก่อนจอดจอด
มาของพี่ปรีบ้างไอของพี่พีพีบ้าง
เอาของพี่พีพีมั่ง
รีบไปรอฝั่งโน้นเลย
อ่ะลีมารอจับฝั่งนี้ลูก
ไปรอมุมโน้นไป ดันมาดันมา
เอเธอร์ไปคอยจับตรงกลางลูก
ดันมาดันมา
ใช่แล้ว
ดันมาดันมา ดันมาดันมา ดันมาเลยค่ะ
น้องลีครับไม่นั่งอย่างนั้นลูก
ดันมาเลยครับหยุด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 ก่อนครับ
จอดครับจอด
อ้าวไปเลยครับไปเลย
ไปต่อไปต่อ โผล่ยังลูก
มาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โปลีครับไม่นั่งท่านั้นครับ
ทีนั่งให้ดีลูก
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บ
ติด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 รถติด ไปไป
โผล่แล้ว
ไปอีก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 พอ
โอเค
เสียบนะ
อ้าว ฮะ
นี่เสียบไหนเสียบนี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวพ่อยกอันนี้ให้ก่อน
เพื่อให้พ่อจับเหรอ พ่อให้เธอจับเหรอคะ
ใช่
ใช่
โอ๊ย
ใจเย็นใจเย็น
น้องลี
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
จับไว้จับไว้ จับไว้นะทุกคน
ใครจับ
อ้าว
ไม่มีใครจับให้เธอเลย
จับไว้นะทุกคน เอ้า
หนูไปก็ได้ป่ะ
อ้าว อะไร
ไปได้ไปก็ได้อะพ่อ
พี่พีอันนี้สิลูก พี่พี
ลุกยกเต็นขึ้น
เดี๋ยวเอ๊ะเหมือนมีอะไรหลุด
อะไรอ่ะขาดเหรอ
ไม่ได้ขาดหรอก อ้าวของลีดันมา เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทีละคนสิลูกทีละคน
จับเต็นก่อน จับไว้นะทุกคนจับไว้นะอ้าว
พี่พีจะแบกไปไหนลูกเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวตรงกลางหลุดลูก
เอา
อ่ะพี่พี
โอ้ยแป๊บนึง
อ่ะพี่พีหลุด
ขึ้นมา
อ่ะโปลีเสียบ
นอนแล้ว
ตรงข้างล่างอ่ะลูก
บาย
ได้เปล่า
เสียบได้ยัง
ว้ายเก็บไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น ต้องขยับก่อนขยับก่อน
หนูเส้นหนูพูดหนูเมื่อย
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะเมื่อถอยหลังเลยอ่ะ
เมื่อไปเลยอ่ะหนีไปเลยอ่ะ
เมื่อหนีไปเลยอ่ะ
ของเขาอยู่ในรูแล้วไง
ต้องรีอ๋อไม่ใช่เธอมาดึงนี่ก่อน
เธอไปดึงให้พ่อก่อนลูก
นี่ไงอ้าวดึงเนี่ยขาวๆเนี่ย
น่าดึงตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่
หนูจะไม่ถือแล้ว
อะไร
มีปัญหาอยู่คนเดียว
ดึงแล้ว
โอเค
ดึงลงไปมันติด
เอาเสียบรูลูก
ตั้งยังมันตั้งยังลี ตั้งยัง
ไม่ได้กลางนานนะลืมแล้วมั้ง
ตั้งยังตั้งยัง
ได้แล้ว
ได้ยังได้ยังอึ๊บ
เดี๋ยวโอ้ยเสียงดังปุ๊
อุ้ยอุ้ย
มันติด
ขาดหรือเปล่า
ต้องขยับหน่อย นี่ใส่ก่อน
อ่ะพี่
เอานี้ใส่ก่อน เอาใส่เข้าไป
อึ๊บ อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บอ่ะพี่ได้แล้ว
ของน้องลี
โอ้น้องลีก็ได้แล้ว
ทางรู้แล้ว
แทงรู้แล้วเดี๋ยวนะเข้าไม่สุด
ว้าว
นี
เดี๋ยวต้องทำกับข้าวต่อนะคะ
่ อ้าวเป๊กเป๊กเป๊ก
โอเค
มักกะโรนี
โอเคได้ เดี๋ยวพี่พีกับพี่โปลีแล้วก็พี่เอเธอร์จะทำกับข้าวกันค่ะ
เป๊กเป๊กเป๊กอ้าวโหเกือบนอนทับสมอแล้ว
โอเค อันนี้คืออะไรครับ
นอน
ถุงนอนเครื่องนอน
นอน ตี สุดยอดเลย
น้องช่วยอะลูกปุ้ง
โยนเข้ามา
เธอ ปุ้ง ทำอะไรกันลูก
แกะที่นอน
อุ้ยตกใจหมดเลย
แม่ถุงนอน
แกะที่นอน
โปลีพีพีนี่กำลังทำอะไรกันไอ้เขียวๆคืออะไรลูก
เต็นท์
ไม่ไอ้เขียวๆที่หนูกำลัง
สือที่นอน
สูบที่นอนเราไม่มีที่นอนได้ไหมครับ แข็งโบ๊ะ
เยอะ
<laughs> นุ่มนิ่มไปเลยสิคะ
กันให้แล้ว ขอเสื้อเขียนด้วย เฮ้ย
เอามาส่งเอามาส่ง
กลับรถ กลับรถสิ
กลับรถกลับรถเอาของมาส่งหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะอุ้ย
จริงอ่ะ เราจะลืมวันนี้ไง
โอเคแล้วก็สับตะขอเข้า
ตะขอด้วยนะลูก
ให้มันได้มุมฉากเลย
ตะขอด้วยนะอย่าลืมตะขอนะ
บ้านบ้าน
เฮ้ยไม่เอาไปครอบหัวพ่อนะ <laughs> สับตะขอด้วยครับ
ตะขอสับลงเลย
สับตะโขงสับ
ถูก
มังไต่ไง
ขอด้วยฝั่งนู้น
พี่สับยางลูกมันมีทุกมุมนะ
อันกลางยังไม่คลิกเลย
อันนี้ไม่มีอ่ะ
ตรงกลางยังคลิกเลยไม่
มีสิ มีตรงกลางด้วยมีทุกมุมเลยลูก
ไม่มีจะมี
นี่ไงขวามือเนี่ย
เนี่ยโปลีเนี่ย
นี่ไง
อ่ะแล้วยกมาวางข้างหน้านี่ลูก
ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ขวาเนี่ยปลาอยู่ที่มือซ้ายอ่ะ จับขา
จับขา
ขาใคร
คุณ
พ่อมาขับเร็ว
เอ้ยระวังโดนน้อง
โอ้โหนี้อยู่รอดเป็นผู้อยู่รอดหนึ่งอัน
เอ็งจับมุมนู้นจับมุมนู้นเอ็งจับปลายนู้น ตกปลายฝั่งนู้น นี่จับปลายดิไม่ใช่เลือกมาก่อนม้วนออกมาให้สุดปลายเลย
แต่บางอันไม่รู้
แล้วมันจะมีปลายอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จับหนึ่งนิ้วติดมา
<laughs>
จับหนึ่ง
เอาทางไหนไว้ข้างบนครับดูดีๆนะ ทางไหนอยู่ข้างบนทางไหนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยพลิกด้าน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 หน่อย
ระวังมือลูก
สุดเปเลย สุดปีเลย ให้ใส่ก่อนใส่ก่อนง่ายสุดเลย ย่าย มันจะรู้นะ
โอ้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศดิ ชอบอ่ะ
หัวหูคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
อากาศโคตรดี
เอวค่ะ
อะไรนะคะ
ตาเต้เอวค่ะ
กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะโอเคค่ะ
ครับพี่ฝ้าย